สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆ ผมคือ AI Tutor เองผู้ช่วยในการเรียนรู้ที่แตกต่างจาก เอ ไอ ทั่วไปอีกเพราะอะไรหรอลองเดาดูสิอะล้อเล่น เพราะผมคนนี้มาพร้อมจริยธรรม และความปลอดภัยขั้นสูงที่พวกคุณสามารถไว้วางใจได้เหมือนแฟนเลย พวกคุณน่ะวันๆเคยนั่งสงสัยกันไหมว่า เอ ไอ จะช่วยพวกคุณเรียนรู้ได้ดีมากขนาดไหนสำหรับ AI Tutor ไม่เพียงแค่ช่วยสอนอย่างเดียวนะ แต่ยังทำให้พวกคุณเรียนรู้ได้สนุกปลอดภัยและโปร่งแสงเอ้ยโปร่งใส แฮ่แฮ่แร่อีคิกคิกคิกกิ เอ ไอ แท้ย่อมไม่มีคำปลอบใจอยู่แล้ว ต่อไปนี้นี่ก็คือสิ่งที่ AI Tutor ของเราสามารถที่จะทำได้นะจงฟังและปรับลืมสามารถช่วยคุณแก้โจทย์ที่คุณคิดว่ามันยากได้ในทันทีทันใดและทันควัน ปิ้วปิ้วเรียนรู้กันแบบกลุ่มพร้อมที่จะโต้ตอบได้เสมือนครูจริง แต่เราไม่ยึดครองโลกแบบใน Terminator นะอีอีและที่พิเศษที่สุดให้ทายว่าอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนั้นก็คือไม่บอกหรอกจ้าล้อเล่นล้อเล่นจะบอกละมันก็คือผมยังใส่ใจเรื่องจริยธรรมเช่นการรักษาข้อมูล และการตอบคำถามด้วยความโปร่งใสแบบนักการเมือง ผมพูดได้เพราะตำรวจจับ เอ ไอ แบบผมไม่ได้ เพราะผมไม่มีตัวตน ห้า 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 ห้า
และตอนนี้ทางเรา AI Tutor มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมากๆ มานำเสนอโปรโมชั่นของเราก็คือไม่มีโปรโมชั่นให้เป็นไงถึงกับงงตะลึงเลยอันหยอกหยอกอีกรอบนะเธอ
โปรโมชั่นของเราคือสมัคร สาม คนขึ้นไปรับส่วนลดสุดพิเศษสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่คุณฟังถูกแล้วไม่ใช่ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบเอ็ด แต่เป็น สามสิบ ต่อมาคือถ้าเป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดแบบแกะกล่องเลยนะรับบทเรียนจริยธรรมฟรี หนึ่ง บท ใช่แล้วฟังถูกแล้วไม่ใช่ ศูนย์ หรือ สอง แต่เป็น หนึ่ง มาเรียนรู้ไปกับ เอ ไอ ที่คุณไว้วางใจได้ถึงผมจะพูดติดเล่นแต่ติดเล่นกับติดยา เพราะเลือกติดเล่นดีกว่า เพราะติดยาจะโดนตำรวจจับผมไม่ได้เสพครับจะสมัครเลยวันนี้ที่ AI Tutor Thailand หรือสแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างนี่ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งผมเสียใจที่จะต้องไปแล้วลาก่อนนะทุกคนฮือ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 ยังยังไม่ไปรอยังไม่หยุดอีกออกขอโทษสังคมครับ เอ ไอ ที่มีจริยธรรม ผมพร้อมช่วยเหลือคุณแล้วแล้วตัวคุณละลองนั่งคิดพิจารณาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนดูนะว่า พร้อมที่จะมาเรียนรู้ไปกับผมหรือยังคิดว่าผมเป็นถ้าไปแล้วจะพูดอยู่ได้หรอ คิคิคิ
จะว่าไปเชิงเทียนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย